สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอการทำโยเกิร์ตแบบง่ายๆไว้ทานเองครับ โยเกิร์ตมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ ตกแต่งหน้าด้วยผลไม้สวยงามน่ารับประทานครับ วัตถุดิบของเราครับมีนมสดรสจืดหนึ่งขวด แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตร โยเกิร์ตรสธรรมชาติหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ตั้งหม้อเปิดเตาครับ ใส่นมลงไปต้ม ต้องคนตลอดเวลานะครับ ต้มพออุ่นก็ปิดเตา เรามาทดสอบระดับความอุ่นกันครับ หยดลงบนหลังมือแล้วทนได้ก็แสดงว่าพร้อมใช้แล้วครับ ใส่โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ คนให้น้ำตาลละลายและส่วนผสมเข้ากัน ตักแบ่งใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ครับ พักไว้แปดชั่วโมงที่อุณหภูมิห้อง คลุมผ้าไว้ก็ได้ครับ ครบเวลาโยเกิร์ตของเราก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดฝานำเข้าตู้เย็นเก็บไว้รับประทาน หรือตกแต่งด้วยผลไม้ตามต้องการ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ